สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามาพบพ้อกับน้องตูนจ้ามื้อนี้น้องตูนพามากินยำหมี่จ้าเฮ็ดเองกินรอบเลิกเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาเจ็บๆนัวๆน้ำน้องตูนได้จ้า ทั้งแซ่บทั้งนัวทั้งเผ็ดเนาะจ้าเนาะเฮ็ดกินเองเนาะจ้ายำหมี่ หมี่ยำหรือว่ายำหมี่เนาะจ้าเนาะนี่จ้า มะเขือ มะเขือพ่วง มะมะเขือเปาะนะจ๊ะพี่น้องจ้า เขาคุกเทือละสิดวมาเลยจ้ะพี่น้องจ้า <coughs> มากินน้ำกันเลยจ้ะ บ่าวแล้วก็กินได้เนาะจ้ะเนาะผักเข้ากับบ่มีหยังหลายจ้ะมีแต่ผักอีตูผักอีตูก็คือใบแมงลักนั่นเองเนาะจ้ะเนาะหรือว่า อ่าถั่วฟักยาวเนาะจ้ะเก็บมาจากแต่หน้าบางคำเนาะจ้ะเนาะน้องตูนไปเก็บมาจ้ะ <coughs> มาจับจ้าแซ่บๆน้ำกันเลยจ้ะ จักน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะเนาะบ่เป็นหยังหรอก <coughs> ลงมือน้ำกันได้จ้ะพี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้องตูนมักมาก มียำหรือว่ายำเองแล้วจ้ะเนาะ ใส่โบน้ำจ้ะมันเนี่ย <coughs> มะเขือหน่วยละครับพี่น้องจ้ะ หมี่ยำเนี่ยกินกับ <coughs> ใบแมงลักด้วยพี่น้องจ้ะ มันจังเข้ากันเนาะ ของแซ่บ มักทั่วบ่ได้ไปเก็บหลายมื้อ มันเหี่ยวแดดนะจ๊ะ เป็นหวัดจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม เผ็ด <coughs> จำพริกหลาย <laughs> ไปแล้วพี่น้องจ๋าน้องตูนจะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเป็นกำลังใจน้องตูนด้วยจ้าที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนนะจ้าเนาะ สวัสดีจ้าขอให้ทุกคู่ทุกคนอยู่ดีมีแห้งนะจ้าเด้อมีความสุขได้ๆร่ำรวยร่ำรวยเงินทองถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคู่ทุกคนนะจ้าเด้อ